สวัสดีครับ เดี๋ยว สุดสัปดาห์นี้เนี่ย วันเสาร์เนี่ยผมจะเดินทางเข้ากรุงเทพนะครับผมมีภารกิจ มีนัด ซึ่งผม ก็ไปถึงที่กรุงเทพเนี่ยก็เช้าวันที่สิบหก สิบเจ็ดอยู่กรุงเทพสิบแปดอยู่กรุงเทพแล้วก็ค่ำๆของวันที่สิบแปดเนี่ยก็เดินทางกลับนะครับ รอบนี้อยู่ไม่นานก็เข้าไปทำงานนะครับไป เก็บงานที่ทำมาต่อเนื่อง เคสนี้เนี่ย ติดตามดูแลมาเกินกว่าห้าปีแล้วนะครับเป็น ลูกค้าซึ่งก็เป็นบริษัทเทคนะครับ ตอนนี้เนี่ยก็อยู่ในช่วงที่ ต้องตามงานเพราะว่ามันมีงานที่เพิ่มเติมอีกเยอะเลยนะครับผมคิดว่าอีกปีหนึ่งไม่รู้จะจบหรือเปล่า เนี่ยก็ถือว่าเป็นงานที่มาราธอนมากๆนะครับ ก็ดีว่า สุขภาพมันยังได้อยู่นะครับตอนนี้ผมหกสิบกว่าแล้ว เวลาที่ ต้องอดหลับอดนอนเยอะๆเนี่ยก็ค่อนข้างจะมีปัญหาพอสมควรนะมันเพลียนะครับต้องเก็บสแปร์ชดเชย คลิปนี้เนี่ยจะมาพูดถึงเกมพรีเมียร์ลีกตอนนี้เนี่ย ผมก็จะโฟกัสไป ถึง ทีมคู่แข่งที่ตอนนี้เนี่ยเป็น คู่แข่งที่น่าจะเหลือทีมเดียวและอาร์เซนอลที่ตอนนี้เนี่ยอาร์เซนอลเองเนี่ย ก็อยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ เพราะผู้เล่นที่ผมมองว่ามี Impact กับการเล่นของอาร์เซนอลมากพอสมควรก็คือไคฮาวเวิร์ด ก็เจ็บตอนนี้เนี่ยมาร์ติเนลลี่ก็เจ็บนะครับ บูกาโยซาก้า ก็ยังไม่กลับคืนสนามเลยแล้วก็วิธีการเล่นของอาร์เซนอลเองเนี่ยนะครับก็ ทำให้ผู้เล่น ของอาร์เซนอลเนี่ยสุ่มเสี่ยงที่จะเจ็บเพิ่มเติมอีกนะครับ แนวรุกเนี่ย เหลือแต่เด็กๆและกับอีกคนหนึ่งก็คือทรอสซาที่เป็นแนวรุกผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าตอนนี้เนี่ยอาร์เซนอลเขาจะบริหารจัดการยังไงแต่มันไม่ใช่เรื่องที่เราจะไปห่วงนะครับ เราก็จะมาดูเกมนี้อาร์เซนอลเนี่ยเขาจะเตะ วันเสาร์นะครับเป็นคู่แรกเลย เวลา บ้านเราก็ ทุ่มครึ่งนะครับ แล้วก็คู่สี่ทุ่มเนี่ยก็จะเป็นการดวลกันของสองทีมที่กำลังลุ้น top four อยู่อันดับสี่อันดับห้าเลย คะแนนเท่ากันเดะ นะครับ อันดับห้าอันดับหกนะครับนั่นก็คือแมนซิตี้จะเจอกับนิวคาสเซิล มีคะแนนเท่ากันนะครับที่สี่สิบเอ็ดแต้มลูกได้ลบเสียเนี่ย มีสิบสามลูก ทีมที่ต้องจับตาดูเนี่ยผมก็มองว่าแค่นี้แหละนะครับ เพราะตอนนี้เนี่ย การลุ้นแชมป์เนี่ยก็ดูแค่อาร์เซนอลทีมเดียวก็พอ liverpool จะเปิดบ้านรับทีม ที่กำลังอยู่ในกลุ่มที่ลุ้นหนีตกชั้นแต่ถ้าดูจากสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยวูฟถือว่าได้เปรียบเลสเตอร์พอสมควร ทั้งสองทีมเนี่ยมีคะแนนห่างกันอยู่สองแต้มนะครับลูกได้ลบเสียเนี่ย วูฟดีกว่าเยอะเลยนะครับก็ถือว่าการห่างแค่สองแต้มลูกได้ลบเสียเนี่ยมันมีผลด้วย liverpool เตะไปยี่สิบสี่เกมตัวนี้เท่ากับทุกทีมและชนะไปสิบเจ็ด เสมอ หก แพ้ หนึ่ง ยิงไป ห้าสิบแปด เสีย ยี่สิบสาม บวกอยู่ สามสิบห้า ลูก มีอยู่ ห้าสิบเจ็ด แต้ม ส่วนวูฟแฮมตันเนี่ยอยู่อันดับ สิบเจ็ด ซึ่งอันดับ สิบแปด ถ้าเกมสุดท้ายยังอยู่อันดับ สิบแปด อยู่เนี่ยก็จะตกชั้น คือเลสเตอร์ซึ่งห่างวูฟสองแต้มตามที่ผมว่าแล้วก็ลูกได้ลูกเสียเนี่ยก็ห่างเป็น สิบ ลูกเหมือนกันนะครับ ในจำนวนเกมเตะเท่ากัน ยี่สิบสี่ เกมเท่ากัน ชนะ ห้า เสมอ สี่ แพ้ถึง สิบห้า เกมนะครับยิงไป สามสิบสี่ เสียไป ห้าสิบสอง ติดลบ สิบแปด ลูกมีอยู่ สิบเก้า แต้ม ในฐานะที่ liverpool เนี่ยดูผลงานทีมที่เล่นในบ้านดีที่สุดก็คืออาร์เซนอลอันดับสองก็คือ liverpool liverpool เนี่ยเล่นน้อยกว่าอาร์เซนอลเล่นไป สิบเอ็ด เกม ชนะ แปด เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง ยิงไป ยี่สิบสี่ เสีย เก้า บวก สิบห้า ลูกมีอยู่ ยี่สิบหก แต้ม ส่วนวูฟแฮมตันเนี่ยเกมเยือนเนี่ยอยู่อันดับ สิบเจ็ด นะครับ เล่นไป สิบสาม เกม ชนะ สอง เสมอ สาม แพ้ แปด ยิง สิบแปด เสีย สามสิบเอ็ด ติดลบถึง สิบสาม ลูก มีอยู่ เก้า แต้มเท่านั้นนะครับแล้วก็ผลงาน head to head ใน ห้า เกมหลัง วูฟชนะเราได้เกมหนึ่งนะครับที่เหลือเนี่ยเป็น liverpool เนี่ยชนะ สี่ นะครับ เราชนะ หนึ่งประตูสองเนี่ยวันที่ ยี่สิบแปด กันยา สองพันยี่สิบสี่ แล้วก็ ชนะ สองศูนย์ วันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันยี่สิบสี่ แล้วก็บุกไปชนะ หนึ่งประตูสามเนี่ยวันที่ สิบหก กันยา สองพันยี่สิบสาม แล้วก็ชนะ สองศูนย์ วันที่ สอง มีนา สองพันยี่สิบสาม แล้วเราแพ้ สามประตูศูนย์ วันที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสาม ในช่วงที่ ผู้เล่นของเราเนี่ยนะครับเจ็บกันเยอะเลยช่วงนั้นนะครับ ผลงานใน ห้า เกมล่าสุดเนี่ยนะครับ ก็ถือว่าใกล้เคียงกัน liverpool เนี่ยชนะ สอง แพ้ สอง เสมอ หนึ่ง วูฟเนี่ย ชนะ สอง แล้วก็แพ้ สาม เราเสมอเอเวอร์ตันในเกมที่ดราม่ามากๆมันมาโดน ช่วงทดเจ็บ นาทีที่ เก้าสิบ บวกแปด นะครับ จากทาคอฟสกี้ยิงลูกผีจับยัดนะครับลูกนั้นเนี่ยผมว่ายิงซ้ำอีก สิบ ทีก็ไม่ได้หรอกนะครับแล้วก็ เราก็ไปแพ้จากลูกจุดโทษที่ฮาวิเลียสเนี่ยนะครับไปแฮนด์บอลในกรอบเขตโทษแล้วก็พีมัสอากายก็ผ่านเราไปได้แล้วก็จะไปเจอทีมแมนซิตี้ ถ้าสมมุติว่าเราผ่านไปแล้วไปเจอแมนซิตี้ก็ทำให้ แมนซิตี้เนี่ยเขาต้องจัดตัวเข้มๆมาเจอกับ liverpool แหละเพราะมันเป็นคู่ศักดิ์ศรีอะทำให้ภาระของผู้เล่นเราเนี่ยผมว่าหนักนะครับ ก็ถือว่าโอเค แล้วก็ในรอบรองชนะเลิศเลขสองที่เราต้องเปิดบ้านเจอทีมท็อตแนมสเปอร์ที่ชนะเรามา หนึ่งศูนย์ เนี่ย เราก็จัดการ เอาคืนทบต้นทบดอกนะครับสี่ลูกนะครับ ชนะไป สี่ศูนย์ แล้วก็บุกไปชนะบอร์นมัธ ศูนย์ต่อสอง แล้วก็ เรา เล่นใน ยู ซี แอล ในเกมที่ไม่มีความหมายแล้วก็ส่งผู้เล่นที่ค่อนข้างอ่อนมากๆนะครับไปเล่นในเกมนั้น ก็แพ้ไป สามต่อสอง นะครับ ส่วนทีมเยือนอย่างวูฟเนี่ยนะครับก็ชนะแบล็กเบิร์นใน เอฟ เอ คัพนะครับ ศูนย์ต่อสอง แล้วก็ชนะแอสตันวิลล่าในเกมที่ นำอยู่ หนึ่งศูนย์ แล้วก็โอ้โห แอสตันวิลล่าซึ่งเพิ่งเล่นเกม ยู ซี แอล มาเนี่ยนะครับ อยู่ในสภาพที่เร่งไม่ขึ้นนะครับในที่สุดก็มาโดนช่วง ทดเจ็บนาทีบาปนะครับ ก็เป็นเจ้าเก่านะครับคุณย่าเนี่ยนะครับ โซโล่แล้วก็โชว์ฟอร์มโยกหลอกสวยงามมากนะครับก็ยิงประตูที่สอง ฝัง วิลล่า แล้วก็วูฟเนี่ยก็แพ้ให้กับอาร์เซนอล ศูนย์ต่อหนึ่ง แล้วก็ไปแพ้เชลซี สามต่อหนึ่ง แล้วก็แพ้นิวคาสเซิล สามต่อศูนย์ ระบบการเล่นเนี่ยเท่าที่ไปดูเนี่ยวูฟเองจะเล่นระบบหลังสามนะครับ สาม สี่ สอง หนึ่ง ส่วน liverpool เองก็ ใน premier league เนี่ยจะจัด formation สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับ คาดการณ์ว่าการจัดตัวเนี่ยไม่น่าจะผิดเพี้ยนไปจากนี้นะครับ นั่นก็คืออลิซงเบเกอร์ออกสตาร์ทแล้วก็เทรนต์เนี่ยน่าจะพร้อมที่จะออกสตาร์ทแล้วนะครับอีบูกับฟานไดจับคู่กันแล้วก็อีกฝั่งก็เป็นเจ้าโรโบนะครับแล้วก็ คู่กลางที่ปักหลักเป็น double pivot เนี่ยก็เป็นกราฟกับแมกกา แล้วก็ถัดขึ้นไปก็เป็นโมโซโบโคดิคโป หน้าเป้าเนี่ยผมคาดการณ์ว่าน่าจะเป็นดาวินนะครับเพราะว่าลุยดิอาสเนี่ย ช่วงหลังเนี่ยฝืดเคืองมากทั้งยิงทั้งแอสซิสต์แล้วก็การมีส่วนร่วมเกมเล่นบอลมากจังหวะจนผมมองว่าถ้าดูพัฒนาการตอนนี้นี่ดาวินเล่นบอลมีประโยชน์มาก ลูกที่โมยิงได้เนี่ยก็เป็นการเล่นที่ชาญฉลาดของดาวินตอนนี้การเล่นเป็นทีมนี่ดาวินเล่นดีขึ้นเยอะเลยนะครับคิดว่าการจัดตัวเนี่ย ไม่น่าจะผิดจากนี้นะ ตัดรายชื่อโจนส์ออกไปได้เลยเพราะว่าโจนส์ เจอเหลืองแดงยังไงก็ต้องโดนแบนและหนึ่งเกมนะครับส่วนทีมเยือนอย่างวูฟเนี่ย ผู้รักษาประตูเป็นโคเซซาแล้วก็หลังสามก็เป็นโดเฮตี้อักบาดูกับโกเมสนะครับ เป็นหลังสาม ส่วนวิงแบ็กก็เป็นเซเมโดแล้วก็เอนูริแต่เอนูริเนี่ยดูเหมือนจะเจ็บนะ คิดว่าเขาน่าจะหาตัวอื่น ลงมาแทนแต่ก็ต้องเช็คดูอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็ ตัวที่ปักหลักเล่นเกมรับในแดนกลางก็เป็นอังเดรกับเบเลกราด นะครับแล้วก็ถัดขึ้นไปก็เล่นบทเกมลุกเลยนะครับ อยู่หลังตัวลุกก็เป็นซาลาเบรียกับคุณย่าซึ่งตัวอันตรายก็คือคุณย่านะครับ แล้วก็ข้างหน้าสุดก็เป็นกูเอเดส ก็คิดว่าก็น่าจะจัดตัวดีที่สุดตามนี้แหละแต่ผู้เล่นของวูฟเนี่ย มีเจ็บหลายคนนะครับ พางฮิชานก็เจ็บแล้วก็เท่าที่ไปดูข้อมูลมาเนี่ยก็คิดว่า เอ็นนูริเนี่ย ก็มีปัญหาเจ็บด้วยนะครับ สำหรับ liverpool เองเนี่ยนะครับถ้าบอกว่า น่าเสียดายในเกมเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้เนี่ยมันก็น่าเสียดายแต่มองในมุมบวกเนี่ยก็ต้องบอกว่าโอเคในสถานการณ์ที่ มันห่างกันอยู่หกแต้มเล่นน้อยกว่าแล้วก็เราเก็บได้เพิ่มหนึ่งแต้มก็เป็นเจ็ดแต้ม เจ็ดแต้มเนี่ยเดี๋ยวผมจะวิเคราะห์ให้ดูว่า โอกาส การที่คว้าแชมป์มันก็เพิ่มขึ้นไปอีกตอนนี้เนี่ยทุกอย่างเท่ากันหมดจำนวนเกมเท่ากันนะครับแต่เราห่างเจ็ดแต้มแล้วก็ลูกได้ลูกเสียเนี่ยห่างแปดประตู ผมก็มองว่ามันเป็นงานยากสำหรับอาร์เตต้านะครับที่จะพาทีมอาร์เซนอลที่ตอนนี้เนี่ยด้านหน้าเนี่ยไม่มีตัวที่จะพึ่งพาแล้วนะครับ คิดว่า เกมนี้เนี่ยเราเล่นในสนามแอนฟิลด์แน่นอนนะครับว่ากองเชียร์ส่วนใหญ่ก็เป็นเดอะคอปแหละแล้วก็มีผู้วูฟเนี่ยคงจะตามเข้ามาเชียร์บางส่วนก็ไม่น่าจะมากพอนะครับ เกมเหย้าเนี่ย เราก็จะได้เปรียบในเรื่องเสียงเชียร์นะครับ ดังนั้นเนี่ย เกมนี้เนี่ย ในฐานะที่เราได้เล่นในบ้านเนี่ยแล้วก็เราได้พักในเกม เอฟ เอ คัพเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอเคแหละเราต้องมาเตะในกลางสัปดาห์ในเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้ที่เป็นเกมหนักแต่ก็คิดว่าผู้เล่นก็น่าจะ recovery กลับมาได้นะครับเพราะดูผู้เล่นไม่ได้มีท่าทางกระปรกกระเปรี้ยเท่าไหร่นะครับ เกมนี้เนี่ยถ้าจะขาดก็คิดว่าขาดแน่ๆเลยก็คือเคอร์ติสโจนกับโจโกเมสนะครับที่เหลือไม่น่าจะมีอะไรนะ เดี๋ยวก็ดู การให้สัมภาษณ์ สำหรับอาร์เนอร์สล็อตเนี่ยนะครับก่อนเกมว่าจะมีการให้สัมภาษณ์ยังไงนะครับ ส่วนวูฟเองเนี่ยตอนนี้เนี่ยต้องลุ้นทุกเกมสำหรับการหนีตกชั้น คู่ต่อสู้ที่ต้องระแวงระวังมากก็คือทีมเลสเตอร์ของฟานนิสเตอร์ลอย วูฟเองเนี่ยมีแต้มห่างสองแต้มนะครับ จาก เลสเตอร์เนี่ยเลสเตอร์ ตอนนี้นี่มีอยู่สิบเจ็ดแต้มวูฟมีสิบเก้าแต้มนะครับแล้วก็ลูก ได้ลบเสียเนี่ยบวกถึงสิบลูก ก็ตีซะว่า ระยะห่างขนาดนี้เนี่ย ผมคิดว่าโอกาสที่เลสเตอร์จะชนะแต่ละเกมมันจะยากมากนะครับ ก็ถือว่าอุ่นใจระดับหนึ่งแต่วูฟ ก็น่าจะสู้สุดใจเหมือนกัน เพราะ การที่ห่างแค่นี้เนี่ยนะครับ ถ้าพลาดต่อเนื่องกันมาสองเกมติดเนี่ยนะครับแล้วก็บังเอิญเลย เลสเตอร์เล่นได้เข้าฝักมากๆเก็บชัยชนะได้สองเกมก็แซงเลยนะ การเสียประตูเนี่ย วูฟแฮมตันเป็นทีมที่เสียประตู มากเป็นอันดับสามนะครับเสียไปห้าสิบสองลูก ทีมที่เสียประตูมากกว่าอันดับหนึ่งเลยเนี่ยก็คือเซาท์แฮมป์ตันนะครับห้าสิบสี่ลูก ส่วนเลสเตอร์เองเนี่ยก็ตามมาเป็นอันดับสองนะครับเสียประตูถึงห้าสิบสามลูก คู่แข่งโดยตรงเนี่ยสำหรับวูฟเนี่ยก็คือเลสเตอร์นี่แหละนะครับ ดูจากตรงนี้เนี่ยภาพรวมของผู้เล่นของวูฟดีกว่าเลสเตอร์ เกมนี้เนี่ย ผู้เล่นวูฟเนี่ยก็หวังเลยว่าอย่างน้อยๆเนี่ยถ้าได้สักหนึ่งแต้มเนี่ยก็ดีแหละนะครับ แล้วการทำประตูได้ของวูฟเนี่ย ผมไปไล่เทียบในตารางปรากฏว่าเท่ากับแอสตันวิลล่าเลยยิง ได้ทั้งหมดสามสิบสี่ลูกนะครับนักเตะอันตรายก็คือ มาเทอุส คุนยา ตัวนี้เนี่ย ทักษะดีแล้วก็ไปกับบอลดีแต่ผู้เล่นของวูฟเองก็มีเจ็บเพิ่มอยู่เรื่อยๆนะครับเกมล่าสุดเนี่ยนะครับก็มีผู้เล่นเจ็บเพิ่มอีกนะครับ แต่ทีนี้เนี่ยพอไปดูตาราง อาร์เซนอลเนี่ยเขาจะเตะก่อนนะครับเป็นคู่แรกเลยเวลาทุ่มครึ่ง ของวันเสาร์แล้วก็ไปเยือนทีมเลสเตอร์ที่ผมคิดว่าเลสเตอร์เนี่ยไม่น่าจะต้านอาร์เซนอลได้ เกมนี้เนี่ย liverpool เล่นในบ้านเนี่ย ยังไงมันก็ต้องชนะ ทีมอย่างวูฟ ส่วนถ้าใครจะดูการแย่ง โควต้า ยู ซี แอล ระหว่างแมนซิตี้กับนิวคาสเซิลเนี่ยนะครับ ก็ดูคู่สี่ทุ่มนะครับเตะวันเสาร์นะครับแต่ว่า แมนซิตี้เองเนี่ยยังมีภารกิจที่จะต้องเจอกับ ทีมราชันชุดขาวแล้วก็ไปเยือนที่สนามซานดิเอโกเบอร์เนบิวด้วย ผมว่า อ่านใจเป๊ปลำบากนะครับเกมล่าสุดเนี่ยก็รอยเล็บเต็มหัวเหมือนกันนะ ทั้งคู่เนี่ยมีสี่สิบเอ็ดแต้มเท่ากันแล้วก็ลูกได้ลูกเสียก็บวกสิบสามลูกเท่ากันด้วย เกมนี้สำหรับ liverpool เจอวูฟซึ่งอยู่อันดับสิบเจ็ด แล้วก็เป็นทีมที่เสียประตูเยอะเนี่ย ยังไงเนี่ยขอยิงเยอะไปก่อนแล้วก็ต้องชนะ นะครับเงื่อนไขเป็นอื่นไม่ได้ ถ้าจะทำให้สถานการณ์ในการแข่งขันเนี่ยมันทำให้อาร์เตต้าท้อแล้วก็หันเหเป้าหมายไปเล่นไปโฟกัสในรายการอื่น รู้สึกว่ามีบางเว็บอะให้ ทีมของอาร์เตต้าเนี่ยเป็นเต็งหนึ่งใน ยู ซี แอล ด้วย ผม อ่านข่าวแล้วผมก็เอองงๆว่ามันมายังไงว่าเต็งหนึ่งนะครับเพราะว่ามีทีมที่เบอร์ใหญ่กว่าทีมของอาร์เตต้า หลายทีมเลยนะครับ สำหรับคลิปก่อนเกมนี้เนี่ยก็เท่านี้ก่อนครับ สวัสดีครับ